ไปคนเดียวโยมจอน เพื่อนคนเดียว
ลุกครับ มีฝรั่งคนเดียววันนี้
บ้านอยู่ไกลไหม
ครับผมครับ
ไปร้านอ่ะ
ครับ อยู่กับ
เปิดร้านกลางคืน
ครับผม
อ๋อ
เกียรติไทยเรา
ประมาณ20 นาทีจากที่นี่ไปหาของบ้านเลย
อ๋อ
ครับ
มาบ่อยมาบ่อย อ๋อเปิดร้านแล้ว
ครับครับเดี๋ยวนี้ผมต้องกลับประมาณ8 โมงครับ ครับ
เป็นไรแล้วดีแล้วไปมาสวดมนต์ไหว้พระ
ครับ
ประจำ วัน ไม่ให้ขาดก็เป็นบุญ เป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมี บุญกุศลวาสนาบารมีจะมีขึ้นเพราะเรา หาเพราะเราทำเอา เหมือน เงินทางโลกแหละถ้าเราไม่ หาเงินมันก็ไม่มีเงิน มีแต่พูดอยู่เฉยๆไม่หาไม่ทำ ก็ไม่มีเงิน บุญกุศลวาสนาบารมีถ้าไม่ทำเอามันก็ไม่มี อันใดก็ดี การประพฤติปฏิบัตินี่แหละแต่ว่าการกระทำ เรียกว่าปฏิบัติบูชา เอาตัวเข้ามาสวดมนต์เย็นอกเย็นใจสบายอกสบายใจ ถ้าพวกที่เกิดความเครียดขึ้นมาเกิดความไม่สบายใจขึ้นมา ถ้าเข้า ลงลิเกลงละครเข้าผับเข้าบาร์กินเหล้ากินยา และ ก็เลยทำนำมาซึ่งความทะเลาะเบาะแว้งยิ่งเพิ่มความทุกข์เข้าไปอีก ถ้าทำทางพระพุทธศาสนาตามแบบทางพระพุทธศาสนา เกิดความทุกข์เกิดความยากเกิดความลำบากในจิตในใจเข้านั่งสมาธิทำให้จิตใจสงบระงับจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นของดีของพระพุทธเจ้าสอนแล้วเรียกว่าธรรมาธิปไตย เอาธรรมเป็นใหญ่กว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เฉพาะทำไปบ่อยๆพิจารณาไปบ่อยๆ จิตรวมตัวเข้าไปจิตรวมตัวเข้าไปเกิดเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมีปกป้องคุ้มครอง ผู้ปฏิบัติธรรมธรรมย่อมคุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรมธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้ตกไปทางที่ชั่ว เราส่วนมากไม่ได้กระทำตรงนี้มีแต่บ่นมีแต่ว่าทุกอย่างโน้นทุกอย่างนี้มีปัญหาอย่างโน้นมีปัญหาอย่างนี้ ยิ่งเข้าวัดเข้าวาเท่าไหร่ยิ่งมีปัญหาอย่างโน้นอย่างนี้เข้าวัดเข้าวามีความหมายแตกต่างกัน บางคนเข้าใจบางคนไม่เข้าใจบางคน ทำคุณงามความดีเข้าวัดบางคนทำความชั่วช้าลามกโมโหโทโสอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองกรรมจองเวรกัน บางคนละถอนปล่อยวางรักโลภโกรธหลงโมโหโทโสทิ้งไว้อยู่ในบ้าน เข้าวัดแล้วก็ทำให้จิตใจได้สบายละถอนปล่อยวาง ถ้าจิตใจปล่อยวางอยู่ที่ไหนก็เป็นสุขโต นั่น ผู้ประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีอยู่ในศีลในธรรมของพระพุทธเจ้า เป็นของทำง่ายๆส่วนมากคนเราก็ไม่ค่อยสนอกสนใจ เข้าวัดเข้าวาส่วนมากก็เข้าตามประเพณีเข้าตามหมู่ตามพวกถ้าหมู่พาเข้าก็เข้าถ้าหมู่ไม่พาเข้าไปก็ไม่เข้าไป ไม่เห็นความสำคัญบางคน แต่บางคนก็เห็นความสำคัญอยู่สนอกสนใจประพฤติปฏิบัติ สังวรสังรวมระมัดระวังทางกายทางวาจาทางจิตใจไม่ให้ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไม่ให้มัวเมา ทำไปปฏิบัติไปเย็นใจเย็นไปจิตใจเป็นของเย็นเอาธรรมะเป็นเครื่องชโลมจิตใจให้จิตใจเย็น อยู่ที่ไหนก็มีความสุขนะ ทำให้จิตใจสุขพิเวก สถานที่วัดเป็นสถานที่รวมแห่งคุณงามความดี เป็นสถานที่รวมแห่งคุณงามความดีคนเพื่อประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีคนที่มีศีลมีธรรมโดยเฉพาะเรื่องของพระสงฆ์ ศีลของพระสงฆ์ศีล227สังวรสังรวมระมัดระวังทุกเวลาทุกเวลา ศีลของฆราวาสญาติโยม5 ข้อบางคนรักษาได้บางคนรักษาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงอาศัยบุญกุศลจากพระเจ้าพระสงฆ์อาศัยบุญกุศลวาสนาบารมีขอพึ่งบุญพึ่งกุศลพึ่งวาสนาพึ่งบารมีจากพระเจ้าพระสงฆ์พระเจ้าพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก ควรกราบควรไหว้ควรอัญชลีกรรมควรทำบุญควรให้ทานนะ ควรเข้าแสวงหากราบไหว้สักการะบูชาเรียกว่าเนื้อนาบุญของโลกนะ ในฐานะเราเกิดมาทั้งดีทั้งทีต้องทำคุณงามความดีให้ได้ คนเราส่วนมากไม่ได้คิดอ่านใคร่ควรพิจารณา เกิดมาเราเกิดมาด้วยบุญกุศลเราสร้างบุญกุศลทำคุณงามความดีมีศีลมีธรรม มาพอแรงแล้วจึงได้มีอัตภาพสุขภาพสังขารร่างกายอุดมสมบูรณ์ อวัยวะทุกสิ่งทุกอย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ครบองค์ประกอบนะ เมื่อเวลาเราเกิดมาด้วยบุญเราก็อยู่ด้วยบุญเราก็กลับบ้านเก่าด้วยบุญคนบางคนมาด้วยบุญอยู่ด้วยบาปทำความเดือดร้อนวุ่นวี่วุ่นวายอยู่ทุกหนทุกแห่งเป็นเครื่องอะไรที่ลักขโมยโจรปล้นต่างๆนานาเบียดเบียนอิจฉาพยาบาทอาฆาต พากันเดือดร้อนวุ่นวี่วุ่นวายทุกหย่อมยากเพราะไม่เอาศีลธรรมของพระพุทธเจ้ามาไว้ในตัว ศีลธรรมของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ศีลธรรมไว้ในตัวของเราทุกคนทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นกายวาจาใจพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้หมด ชะบัญญัติโยอันทะขันธะบัญญัติโยอินทริยะบัญญัติโยปุคคละบัญญัติโย อินทริยะบัญญัติโยคือบัญญัติไว้ในอินทรีย์ทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกาย ซึ่งเป็นใจมีใจเป็นผู้รับรู้มีใจเป็นผู้รับผิดชอบรู้จักดีรู้จักชั่วรู้จัก บาปบุญคุณโทษสิ่งไหนเป็นประโยชน์สิ่งไหนไม่เป็นประโยชน์ รู้จักว่าสิ่งไหนเป็นประโยชน์พยายามไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปทำแต่สิ่งที่ดีๆนะ อย่าไปอยู่ที่ไหนไม่ใช่ธรรมะอยู่ในตู้สุภาษิตโบราณ บ้านของพวกเราสอนไว้เป็นคติเตือนใจว่า ธรรมะอยู่ในตู้สู้ธรรมะอยู่ในตัวไม่ได้นะให้เอาธรรมะไว้ในตัวของเรา อย่างว่าอยู่ที่ไหนก็มีธรรมะของพระพุทธเจ้าอากาลิโกไม่มีกาลไม่มีเวลาสว่างไสวอยู่ทั้งกลางวันและกลางคืนนะ อย่างที่พระพุทธเจ้าบอกว่าความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์นั่นอยู่ที่ไหนความทุกข์ผมก็เห็นอยู่ทุกกาลทุกเวลาพอเราเกิดมาแล้วมันก็มีความทุกข์พอเราแก่มาแล้วก็มีความทุกข์พอเราเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีความทุกข์เลย พอเราพลัดพรากจากสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบใจมันก็เกิดความทุกข์อยู่ในความทุกข์มันอยู่ที่ไหนอยู่สังขารร่างกายหรืออยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ใจของเราไปยึดไปหมายไปสมมติอย่างโน่นไปสมมติอย่างนี้เป็นเรื่องโน่นมันทุกข์ที่โน่นเป็นเรื่องนี้มันทุกข์ที่นี่นะ มันก็ไปรวมอยู่ที่ใจเพราะฉะนั้นชำระสะสางซักฟอกที่ใจให้ใสสะอาด อย่าให้มีอะไรมา ความเกิดเราพูดว่าก็รู้ว่ามันมีความเกิดขึ้นมาแล้วความแก่มันก็แก่ไปเป็นธรรมดาความเจ็บไข้ได้ป่วยความตายความพลัดพรากจากสิ่งรักสิ่งชอบใจเราสวดว่าเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาแต่เวลาเหตุเกิดขึ้นด้วยตนเองมันก็ไม่เป็นธรรมดาที่มันเกิดความทุกขเวทนาต่างๆนานา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ประพฤติปฏิบัติศีลธรรมนั้นให้เอาธรรมะไว้ในตัว พระบัญญัติโยอยู่ในผู้หญิงนั่นแหละอยู่ในผู้ชายน่ะขันธบัญญัติโยบัญญัติไว้ในขันธ์ห้าของเรานั่นแหละ ที่จะทำคุณงามความดีก็คือตัวของเราจะทำความชั่วกับตัวของเราทำความดีอยู่ที่ไหนที่ไหนใจของเรารับรู้ได้หมดทำความชั่วอยู่ที่ไหนที่ไหนใจของเรารับรู้ได้หมดทำความชั่วมันก็ร้อนทำความดีมันก็เย็น อย่างเรามาสวดมนต์ไหว้พระใจของเราก็เย็นได้ยินได้ฟังธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าใจของเรามันก็เย็นนะ พอออกจากวัดไปก็ใจก็เริ่มร้อนขึ้นแล้วมีปัญหาเรื่องโน่นมีปัญหาเรื่องนี้เมื่อเรื่องนั้นโน่นมีเรื่องอย่างนี้นั่น เพราะฉะนั้นนัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมธัมโมเมสังโฆเมสรณังวรังยึดเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เกิดความไม่สบายจิตสบายใจเข้าหิ้งพระเข้าห้องพระเข้าที่นอน กำหนดจิตบริกรรมพุทโธพุทโธให้หายจากความทุกขเวทนาต่างๆนานาเราเรื่องถึงพุทโธพุทโธจิตใจให้เป็นสมาธิทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แตกสลายไปนะ เกิดความโกรธขึ้นมาก็เข้าหาพุทโธพุทโธอย่าไปพูดจากโน่นอย่าไปพูดจากนี่อย่าไปต่อว่าเรื่องโน่นอย่าไปต่อว่าเรื่องนี้นะ ต้องปิดตรงนี้ถ้าโมโหโทโสเกิดขึ้นมานะมันมีเรื่องอะไรกับใครกับคนใดคนหนึ่งนะอยู่คนเดียวมันจะโมโหขึ้นมายังไงถ้าไม่มีผู้ต่อสู้นะ ต้องมีคู่ต่อสู้ต้องมีเรื่องกับคนโน่นต้องมีเรื่องกับนี่คนนี่ต้องมีปัญหากับคนโน่นต้องมีปัญหากับคนนี่จึงเกิดโมโหโทโสโรคโกรธหลง เกิดขึ้นในจิตใจถ้ามันเกิดขึ้นมาเอาเข้านั่งสมาธิพุทโธพุทโธนั่นเป็นเครื่องตัดนะ เรียกว่าอารมณ์มันจรมาชั่วคราวโมโหมันจรมาชั่วคราวไม่ใช่อยู่ ในตัวของเราตลอดกับตลอดกัน มันเป็นอารมณ์ที่ว่าจรมาเรียกว่าอารมณ์ก็เหมือนลมมันผ่านไปผ่านไปนั่นแหละ อารมณ์ก็เหมือนกันนะมันผ่านมาเดี๋ยวก็โมโหเดี๋ยวก็หายโมโหเดี๋ยวก็ทุกข์ใจเดี๋ยวก็สุขใจอยู่นะ โลกนี่เป็นอยู่อย่างนี้แหละสลับซับซ้อนกันอยู่ โลกนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้ละคนปนเปกันอยู่นะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้สนอกสนใจในการประพฤติปฏิบัติศีลธรรม เพื่อยกฐานะจิตของตนเองขึ้นสู่ภูมิธรรมขั้นสูงออกจากเทวโลกขึ้นสู่ออกจากมนุษย์โลกขึ้นสู่เทวโลกพรหมโลกขึ้นสู่สวรรค์ขึ้นสู่นิพพานหมดจากความเกิดแก่เจ็บตายนั่นอุบายของพระพุทธเจ้าสอนทนทุกข์ทรมานลำบากกากรรม ที่สุดก็คือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้รื้อสัตว์โลกไม่รู้กี่พระองค์กี่พระองค์แล้วนะ โดยเฉพาะสมัยปัจจุบันนี่ก็พระพุทธเจ้าก็มาไม่มากพระองค์กกุสันโธโคนาคัมมโนกัสสโปโคตโนอริยเมตไตโยยังอยู่สองพระองค์แค่นั้นนะ โคนาคัมมโนก็คือพระสมณะโคดมองค์ที่ปัจจุบันนี้ได้ทำคำสั่งสอนออกวางหลักพระพุทธศาสนาของพระองค์ไว้แค่ 5,000 ปีเลยเดี๋ยวนี้มันก็หมดไปแล้วครึ่งหนึ่งค่อนไปแล้วค่อนไปแล้วเห็นไหมเหตุการณ์บ้านเมืองมันแสดง ให้เห็นอยู่ สร้างความเดือดร้อนสร้างความวุ่นวายทุกหย่อมยากฆ่ากันตีกันโรคภัยไข้เจ็บโรคภัยไข้เจ็บไม่เคยเกิดไม่เคยมีก็เกิดมีขึ้นมาโรค ซาไม่เคยได้ยินก็ได้ยินโรคไข้หวัดนกไม่เคยได้ยินก็ได้ยินแม่น้ำสึนามิไม่เคยได้ยินก็ได้ยินดินถล่มไม่เคยได้ยินก็ได้ยินแผ่นดินไหวไม่เคยได้ยินก็ได้ยินมาแล้ว ตายเท่าไหร่เท่าไหร่ที่นี่เป็นได้ทุกหนทุกแห่งที่นี่เราได้ทำคุณงามความดีหรือยังรีบเร่งขวนขวายประกอบบุญกุศลทำคุณงามความดีอยู่ในศีลอยู่ในธรรมของพระพุทธเจ้าตายวันไหนเรายังมีโอกาสดีที่จะได้พบพระอริยะเมตไตรนั่น อริยเมตไตรโยนี่ถ้าหากเจอปริยเมตไตรโยแล้วไม่ได้พ้นทุกข์พ้นยากจากในระยะพระอริยเมตไตรโยยิ่งลำบากลำบนอีกไม่รู้กี่กับกี่กันจึงจะได้มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ในโลกอีกนะ ไม่ใช่ของง่ายๆนะกว่าจะได้พบพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสดีแล้วเป็นมนุษย์ที่เลิศที่ประเสริฐแล้วได้พบพระพุทธศาสนาที่เลิศที่ประเสริฐแล้ว รีบเร่งฝึกฝนขวยประกอบบุญกุศลทำคุณงามความดีศีลธรรมของพระพุทธเจ้ารักษาไม่ยากรักษาไม่มากรักษากายรักษาวาจารักษาจิตใจให้แต่ละคนให้แต่ละคนรักษากายตัวเองรักษาวาจาตัวเองรักษาจิตใจตัวเองให้อยู่ในศีลให้อยู่ในธรรมแล้วเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาดังที่ให้สัมโมทนิยกถาย่อๆวันนี้ก็สมควรแก่กาลเวลา อ๋อ